จะพาท่านผู้ชมมาดูแปลงที่ปลูกกระเทียมนะครับตัวเกษตรกรที่ยืนอยู่ข้างผมชื่ออะไรนะครับปลูกกระเทียมมานานแค่ไหนแล้วสอบถามแม่เลยครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณแม่ชื่ออะไรครับ <g ül> มารีวันแม่แม่มารีวันทองนาค่ะอยู่บ้านอะไร,บ,รบ้านอัสมามบ้านอัสสมาัอำเภอตะบลนาเพียงตะบลนาเพียง,ยงอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะโอ้เห็นบอกว่าแม่ปลูกกระเทียมปลูกมากี่ปีแล้วโอ้ยสิบกว่าปีแล้วปลูกตรงไหนปลูกที่นี่เหรอตรงนี้แหละอ๋อ แสดงว่าที่ตรงนี้ปลูกมาเป็นสิบกว่าปีแล้วก็คือกระเทียมเราจะปลูกช่วงเดือนไหนครับแม่ช่วงเดือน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 ธันวาเดือนธันวาเออพฤศจิกาพฤศจิกเอ๋อเรื่องพฤศจิกาปลายปลายเดือนพฤศจิกาทีนี้นะครับแม่ปลูกกระเทียมมาเป็นสิบกว่าปีนะครับแม่มีโอกาสได้นําผลิตภัณฑ์ของบริษัทไอแอน์เรามาใช้เป็นตัวปุ๋ยเม็ดเนาะอ่าเป็นตัวเม็ดนะครับเอามาเอามาทําอะไรครับลองพื้นเอามาลองพื้นใช่ไหมเดี๋ยวที่ผมจะถามแม่ เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราก็ใช้ปุ๋ยทั่วไปรองพื้นอยู่ไหมไม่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 รองพื้นสักทีเพิ่งจะรองพื้นปีไหนปีสองปีนี่แหละปีสองปีมาเนี่ยนะปอแต่างยังไงถ้าถ้าไม่รองมันเป็นยังไงไม่รองมันก็ต้นมันก็ซีดต้เล็กใบใบใบมันจะซีด๋อต้นมันจะเหลืองเห็นเลยแล้วแล้วมันจะโตสูงขนาดนี้ไหมสิบสี่วันไม่ไม่ซีดๆแค่แกนนี่แหละแบบ หาตัวเล็กไม่เจอหาตัวเล็กไม่เจอประมาณนี้ได้ไหมแม่นน่นี่เออประมาณนั่นแหละประมาณนี้แต่มันจะเหลืองใช่ไหมครับนี่ประมาณนี้แต่อันนี้ก็คือ14วันนี่ลองพื้นไปอย่างเดียวได้เอาอะไรมาฉีดบ้างหรือยังเาไอ้ตัวปรับปรุงดินเราใช่ไหมอ๋อปรับนี่ฉีดไปกี่รอบสองสองรอบแล้วสรอบแล้วถอนเราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงนี้อีกวันนี้ขอบคุณคุณแม่ไว้ด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดวดีครับพบกับผมอีกเช่นเคย วันนี้ขออยู่ในร่มนะครับร้อนมากเลยจะพาท่านมาดูกระเทียมซึ่งช่วงหนึ่งเราเคยพาท่านมาดูตอนเล็กๆนะครับกระเทียมเนี้ยมันเป็นยังไงเอาผลิตภัณฑ์ของมัสด์มาใช้แล้วเขาประทับใจอย่างไรอยู่ข้างๆผมนะครับซ้ายมือขวามือผมสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อชื่ออะไรนุ่นเป็นชาบ้าื่อสถิตจำตุคทองนาคอยู่บ้านอะไรบ้านอัชมาศหมู่ที่แปด ตำบลอ่าเพียงอำเภอจุมแพจังหวัดขอนแก่นครตาแม่ครับแม่มะลิทองนาคมีชื่อเล่นไหมไม่มีชื่อชื่อมะลิเลยโอ้แม่มะลิบ้านอาสามาตบ้านอาสามากับพ่อทิดบ้านอาสามาตเป็นแฟนกันนั่นแหละเป็นแฟนกันเอาผลิตภัณฑ์ของบริษัทมาใช้เอาอะไรมาใช้มั่งเนี่ยตั้งหอมตั้งกระเทียมปุ๋ยแล้วปุ๋ยเลยใช้วางรองพื้นก่อนเอามาลองพื้นเหรอลองพื้นตอนเตรียมแปลงเตรียมแปลงแค่นั้นอ่ะ แค่นั้นแล้วเอาวังเราก็ว่านปุ๋ยเราก็ขอก็ขากับปลูกเราคือเราเราพรวนดินแล้วก็ปุ๋ยโรยใส่โรยโรยโรยแล้วก็ปลูกหอมปลูกกระเทียมแล้วก็ปลูกเลยปลูกแล้วเสร็จแล้วก็เอาฟางมาปกมามะมาไอปูปูชุ่มแล้วได้มีเอาอะไรมาฉีดอะไรมันอีกไหมักเพราะว่ามันสี่ขันได้เพราะว่าน้ำอยู่แล้ว อ๋อเห็นเกล็ดร้อนปีกายที่เอาปีกากนี่ยอ๋อตัวปรับสภาพดินด้วยเออนั่นเออนั่นอันนี้ชีกี่ทีทีกสองเกวน่ะนึ่งตัวปรับสภาพดินแค่นั้นเองจบเลยแค่นั้นแหละจบเลยพอที่ว่ายากให้ดินมันด้วนนะก็เลยว่าเจ้าเสียบลงก็ได้ปีกีลงบนอันนี้ดินมันที่้วนก็ทุกปีแล้วใช่แล้วถอนแล้วเอาจากใจเลยประทับใจไปหนึ่ประทับใจอยู่ โอเคเลยใช่ไหมเนี่ยโอเคเลยเลยทำดีดีแล้วนี่คือสุดยอดแล้วครับเพนบอกว่าถ้าเอาเขาไปบ้านนี่แย่งกันไน่แย่งกันเนาะอู้ยทำไม่ได้เนาะเขาใช้ปุ๋ยยูเรียเขาได้แล้วงันว่าจองไว้แล้วเนจองเขาเคยเคยใส่ยูเรียมันไม่ได้อย่างนี้แล้วพอมันมันมีหัวเลยอามันจะโตใช่ใส่ยูเรียวันนี้เราไม่คิดไหมวันนี้ถ้าว่าปุ๋ยเนี่ยเราต้องใส่ที่หลังเราวกับตะกรอนที่เห็ดเราต้องใส่ปุ๋ยกรอนหมดทีเนี่ยอันนี้คือเรารู้สูตรเลยเออรู้สูตรเลยเพราะว่าเห็ดช้างกับช้างเดี๋ยวนี้ต้องใส่ปุ๋ยเพอะไปเลยอออเบ่ต้งงทีหลั ไม่ต้องให้มันขึ้นแล้วค่อยใส่บ้าใส่มันจะพอที่ปลูกเลยนี่แล้วแต่หอมได้ผลแต่หอมเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยอีกใหญ่ๆเดี๋ยวมากรอบเดียวพอที่วางฉันปลูกผักแล้วว่แล้วปลูกพริกแฉมด้วยบ่นะไปเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพาท่านไปชมนะครับพริกกระเทียมยังไม่ได้กู้เลยยังไม่กู้พริกกี่เป็นไว้อีกแล้วจะเก็บแล้วเออต้องกันเอาไปถอนกระเทียมพริกมันจะไม่ขึ้นมาด้วยเหรอว้พอแล้วกัดมือเอาด้วยหน่อยกัดถอนไปเรื่อยๆถอนขึ้นถอนไปเรื่อยๆนี่ครับท่านผู้ชมก็พิสูจน์แล้ว ขุยอินช่ายยงเราโอเคใช่ไหมพ่อโอเคอย่างนี้ผ่านเลยผ่านเลยนะขัาบเราไม่ใช่อ้อยอีกวันนี้ยีกสิบองนี่นะครับท่านผู้ชมก็ให้แม่ฝากท่านผู้ชมครับว่าได้เห็นผลงานตั้งแต่ปลูกเลยจนถอนเป็นไงครับประทับใจอะไรบ้างในผลิตภัณฑ์ของเราก็ประทับใจที่ว่ามันง่ายนะมันมาได้ลํำไหล่สะดวกสบายเรากระโหลกไขากับโลกไข่เอาฉีดเราทําอะไรแล้วก็สบายสุขภาพด้วยล้วก็เอาใส่ปูเสร็จแล้วกับมิตรลดน้ำย่างเดียวแค่นั้นอ่ะจ้ะ เพราะว่าประทับใจอะไรประทับใจยีพันของเรารับเช็ดงานม้าก็ว่ามันได้ผลประโยชน์มันก็ดีอยู่เนาะหายเหนื่อยเราลุ้นมาตั้งนานเนาะกว่าจะออกมาครับ่าลุ้นมันจะเป็นหัวเป็นไม่เป็นหัวะครนะสุดท้ายก็คือเป็นหัวให้เราได้ประทับใจได้เชยชมเดี๋ยวตามดูแปลงตรงนู้นครับของฟองม่เป็นฟองหัวนี่ยังย่งมันติดเงียงน้ำกันนดีกี่ามาที้เขาปลูกอ่ะเขาปลูกสองเงียงเลยนะ องเดียวเนี่ยแต่ว่ามันเป็นสองยังเนี่ยมันได้สองหัวเนี่ยคือคือสองสองสองกีบวสองเกี๊วอ๋อมันก็ได้สองหัวคือนี่แท้ๆมันเป็นคู่กันที่ได้มาหลายอ๋อปกติพ่อเขาปลูกยงเงียงเดียวเงียงเดียวคือกีบเดียวเนี่ยกีบเดียวแต่๋ยววันนี่บามันนั้นได้มันได้หน่อยเขาต้องเอาสองเอาสามคู่อะไรกันเลยเนี่ยแล้วทำไมคนอื่นเขาไม่ปลูกสองแบบพ่อแม่แต่เขวเขาก็ะชี้ขั้นเฮ็ดตีคือว่าเขาประหยัดเฮ็ดตีนี่เด้กับคู่สองคู่ยังไปอันเงียงเดียวแบบนี้นี่เหรออมันก็ยังเป็นหัวเนาะเอาก็เป็นแล้วก็จันแล้บ ผู้กระเทียมเนี่ยมันได้หลายคนคู่นี่ก็ถือว่าใหญ่นานใหญ่แล้วนะคู่มาเนี่ยคู่มันหนื่นพูดอถอนได้เลยออถอนถอนถอนนี่ยเนี่ยอ๋อมันติคู่ได้ด้วยสองหัวเนี่ยมันมันเคียวกันตอนปลูกเนี่ยเอาสองกีบเสียบเลยกีบมันติดกันแล้วเอติดแล้วมันก็แยกออกมาอย่างงี้เหรอเออเขาบพื่อให้แกออกกันนี่เออทามกีบกับทามกีบแล้วมันที่ออกไปออกมันแล้วอ๋อกีบหนึ่งหัวหนึ่งเอออ๋อนี่ครับท่านผู้ชมสอสองกีบ ก็เป็นสองหัวอ๋อน the oh, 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 oh. uh ี่ดึงมาให้ดูปลูกฉลาดได้ไหมโอ้ปลูกฉลาดนี่ครับนี่ไงครับคนปลูกฉลาดนะครับนี่ครับโอ้นันก็เป็นโอ้เป็นอย่างนี้อ่มันเป็เสียอกอกอ๋ออันนี้เปลือกนอกมันเออเปลือกนอกมันน่ะนี่ครับท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆนะครับรับพริกนี่จะได้เก็บไล้ไหมอืมโอ้โหพริกนี่ปลูกตั้งแต่ตอนไหน ตอนปลูกผักแล้วกับผักเกิดค้านี้เราก็เอาักพริกมาใส่เลยเอาเลยเออโอ้ใส่พร้อมกเป็นอย่างนี้เลยเหรอเออปลูกไปเน่่ยน้ำกันเดียวมันนี่งับมึงงับแล้วปลูกไปยี่คัดที่ลังอ่ะเอาเลยเออปลุกผักออกแล้วกับปฏิวัติเอาพริกที่น่ะโอ้โสุดยอดจริงจริงไม่เสียแปลงด้วยบ่แล้วเอาที่เดียวม่เสียแรงบ่แล้วรดน้ำเดียวเดียวเลยสองยางโอ้โหเขาเรียกยิงปืนนัดเดียวนกสองตัวเป็นอย่างเงี้ครับท่านผู้ชมนี่สุดยอดจริงตัวยังอ่ะครับท่านผู้ชมนี่ใครที่อยากปลูกกระเทียมได้หัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มาปรึกษาสถาิตกับแม่วลีได้เลยเ,เด๋ยวไปคุยกันที่ร่มต่อครับครับท่านผู้ชมเมื่อกี้พาท่านไปดูแปลงนะครับที่กระเทียมยังไม่ถอนพริกจะได้เก็บแล้วนะครับเกษตรกร,รก็ทําอย่างไรประหยัดทั้งแรงประหยัดทั้งทุนเพราะให้กระเทียมกินพริกก็ได้กินเก็บกระเทียมต่อด้วยพริกด้วยนี่คือการพัฒนาของเกษตรกร,รกบ้านเรานะทางบร,ริษัทก็ได้นะครับถือโอกาสนี้ขอบคุณคุณพ่อ คุณแม่นะครับที่นะเอาผลิตภัณฑ์ของเรามาใช้แล้วก็มีโอกาสได้บอกต่อนะครับให้เพื่อนบ้านได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไว้ก่อนลาวัสดีครับสวัสดีครับ